อ่ะ
ยังไม่นิ่มสุกแล้วเนี่ยนิ่มๆนะกินได้เลยแต่แข็งเก็บไปก่อน
สีแดงๆที่สุกแล้วใช่ไหม ละมุดอินเดียสาว
ถ้าแข็งเก็บไปก่อน
อะไรเนี่ย
ละมุดอินเดีย
เนี่ยผักถุงละสิบบาท
เออ
พริกก็สิบบาท
อ๋อพริกเยอะแยะเลย
นะ
ไหนไหน
ล่างนะสิบบาททุกอย่าง
พริกใครเนี่ยของพี่จำเนียน
เออ
เนี่ยนะ
สาวลองละมุดอินเดียให้พี่เขาหน่อยดิ พี่กินยังไงพี่
ออกก็สิ
ลอกเปลือกยังไงกินเนื้อมัน
ล็อกเปลือกก็กินอะไรไปแล้ว โอ้ ละมุดอินเดีย พี่จำเนียนกินยังไงแกะไงเดี๋ยวลองลองชิมดูหน่อย แกะไงแกะไง ลองเลยลอง
อายอายพี่แอล
เอาลอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา เอ่อเจ้าแม่กวนอิมมาให้ใหม่ เอาองค์ใหญ่ๆ นี่นะ
อันนี้ขนมอะไรคะ
เนี่ย
ต้มเลย
ฝั่งลิ้นตกเปียกง่าย
เหรอ
มันขึ้นง่าย
อืม อืมอร่อยอ่ะ
หวานนะ มันอร่อยไม่เปรี้ยว
เอาเอาเอา อร่อยมากเลย
เก็บมาได้ถุงเบลอแล้ว
เหรอ
หมดแล้วเนี่ย
ละมุดอินเดียสาว
มีชุดใหม่
ละมุดอินเดีย
อืม บินไปต้องการหัวไปเลยนะ
เอาเสร็จมาเร็วมาเลือก
ไม่สั่น
มาแล้วยายยายกล้วยแล้ว
เร็วจะกินอะไรเร็ว เร็วจะกินอะไรดอกอะไรคะเนี่ย
ละมุดอินเดียครับ เพชรเป็นแบบนี้ครับ หวานมันอ่ะ เพชรเปลือกกินได้ไหม
มีของมาทำเป็น
ไอ้งั้นเดินมาเอากล้วย
ฝาก เอาทำเร็วๆ
เออเดี๋ยวไปฝากพี่เขา
อย่าไป ดาหญ้าทิ้งนะ
ไม่ใช่ถุง ดูถุงไหม
บ้านนะปลูกไว้สามต้นต้นเลย
เดี๋ยวให้ให้ที่ดำเนิน
นี่ต้นแรกที่ข้อของห้าลูกเนี้ยมาเพาะสองเม็ดสองเม็ด
นะ เดี๋ยวไปให้ที่ดำเนินสะดวกกระปุก
ใส่ตะกร้า เปิดใส่ตะกร้า
อันนี้ยายให้กล้วยเนี่ย
นี่ยายให้กล้วยขอบคุณยายเลยเอาขอบคุณนะให้
เอาไหมล่ะเนี่ยเอาเดินมาเอา
ขอบคุณก่อนเร็วขอบคุณ
สวัสดีครับ เอาเดินมาเอาเอง
เนี่ยเดี๋ยวไป
ยายเดินไม่ไหวแล้วอ่ะ
เอาไปปลูก
แมวไปปลูก
มาเด้มาหิ้วเอา
อร่อยมากเลยเนี่ย ไม่กล้ามาที่ไหน มาวันนี้
แพ็คไหมแพ็คละยี่สิบ แพ็คละยี่สิบ
ขายไหมครับ อ๋อเอาคราวที่แล้วใช่ไหม
ต้มแล้วหนูเอามาย่าง
ไปซื้อกล้วยที่
อะไร
เราจะไปซื้อกล้วยที่ไหนล่ะ หวานนะแต่ว่าเม็ดเต็มเลยอ่ะ ดำเนินสะดวกนู่นนู่นนู่น ครับผม
กล้วยสามหวียี่ห้า บาท
หรือยัง
แดงไหมเนี่ย
ครับเล่นมานานหรือยัง
ไฟ มันสะท้อน ไม่มือนาคม
จำชอบจำชอบกินอะไร
นี่ฉันซื้อตรงนี้ฉันชอบกิน อ่าเอากล้วยให้เขา
ขอบคุณครับ
เนี่ย เนี่ยฉันชอบกินอยู่
เอออร่อยอร่อย กลับมาลูกมา ไม่ใช่ ไม่ใช่อะไรอ่ะ เออคุณบอกรายการป๊าป๊าหน่อยดิเออ เออไม่ใช่ได้ไงอ่ะ
จะซื้ออะไรมาเร็วเลือก
มันมันมัน
นั่นไงมาดูชอบกิน
เอาลองเอาลองขนมนี่ไหมลูก ชิมชิมให้ป๊าป๊าหน่อยเร็ว ผมเพิ่งไปเขาใหญ่มา อ่า มากลับมาถึงผมก็มาหาพี่ก่อนเลยอ่ะ วันนั้นมาพี่พี่กลับไปแล้ว
มาเพิ่งมาขายสามอาทิตย์
เหรอดีแล้วดีแล้วดีแล้วผมดีใจพี่ดีขึ้นอ่ะ
ให้ดี
เอาหลวงพ่อกลวยไหม
ค่ะยังไม่ค่อยดี
รู้จักหลวงพ่อกลวยไหม หลวงพ่อกลวยโคสีตารามอ่ะ รู้จักเอาไหมเออเดี๋ยวผมให้พี่
อันนี้ป้าให้
เอาไหนอ่ะ เอาสีเหลืองก็ได้อ่ะ สิบบาทตัวไปซื้อที่ไหนได้ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว ป้าค่ะ ป้าจะกินสีอะไร
เอาลองชิมเลยลูกเออ
เอาสีเหลืองใช่ไหม
ใช่ นั่นแหละนั่นแหละ
มันแล้ว
นะ
ไม่กิน
เห็นของเห็นของสวยๆอ่ะ
มีความสุขแล้ว
มีความสุขแล้ว
ชัดมานี่เดี๋ยวแม่
ชัดชัด
มีความสุขแล้ว
นี่นั่งได้นี่นั่งได้ร้านป้านี่ เฮ้ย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  <laughs> ลองเบิงลองเบิง
มันแบบนี้
อีกคำอีกคำ ขนมมันเหรอ
ไม่ไม่ใช่ต่างจังหวัด
อ๋ออ่าโอเค โหอร่อยเว้ย ละมุดอินเดียแต่มันมาเกิดที่ดำเนินสะดวกเอ้ยเอ่อ ที่เรานี่ใช่ไหม
เดี๋ยวแม่ไปจ่ายตังค์
ที่อัมพวา ตลาดน้ำต้องชมวัดภูมิรินทร์กุฎีทอง